เราดูในเช้าวันนี้นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะครับถึงการฟื้นพระชนของพระองค์หลายๆครั้งนะครับเรา เราเห็นเรื่องราวนะครับ ตอนที่คนเสียชีวิตนะครับ หลายคนบอกว่า ผมเห็นเขาที่นั่นผมเห็นเขาที่นี่นะครับเขาปั่นจักรยานมาที่นี่นะครับเขาจะ นั่งมอไซค์มาที่นี่เราเห็นเขาแล้วเขาเสียชีวิตแล้วเราคิดว่าเฮ้ย คนนั้นเห็นคนนี้เห็นนะครับซึ่งหลายๆครั้งนะครับเป็นแค่บางคนบางกลุ่มที่เห็น แต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงสำแดงให้เราเห็นในเช้าวันนี้ นะครับในการฟื้นพระชนของพระองค์ไม่ใช่แค่คนนั้นพูดคนนี้พูดแต่เราจะเห็นหลักฐานในสิ่งพระวจนะของพระเจ้าบอกเรา หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า เราจะอ่านข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดนะครับเราจะเห็นถึงการฟื้นพระชนของพระองค์และ เมื่อพระองค์ทรงฟื้นพระชนแล้วพี่น้องครับพระองค์ไม่ได้อยู่แป๊บเดียวไม่ได้หนึ่งชั่วโมงไม่ได้สิบนาทีแต่พระองค์ทรงอยู่ในโลกนี้อีกสี่สิบวัน หนึ่งเดือนกับสิบวัน เพื่อจะสำแดงว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงพระชนอยู่และ เหล่าสาวกของพระองค์เห็นและคนอีกห้าร้อยคนปากพระองค์ทรงปรากฏต่อคนห้าร้อยคนในเวลาเดียวกัน นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดเชิญครับ
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด ยิ่งกว่านี้พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอให้ท่านคำนึงถึงข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลาย ซึ่งท่านได้ยอมรับไว้อันเป็นฐานซึ่งท่านท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ และซึ่งทำให้ท่านรอดด้วย ถ้าท่านยึดหลักคำสอนที่ข้าพเจ้าได้ประกาศให้แก่ท่านทั้งหลายนั้นเว้นเสียแต่ท่านได้เชื่ออย่างไร้ประโยชน์ เรื่องซึ่งข้าพเจ้ารับไว้นั้นข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายก่อนคือว่าพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนเพราะบาปของเราทั้งหลายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้ แล้ววันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาใหม่ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์นั้น พระองค์ทรงปรากฏแก่เคฟาส และแก่อัครสาวกสิบสองคน ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่พ่อพี่น้องกว่าห้าร้อยคนในคราวเดียว ซึ่งส่วนมากยังอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่บางคนก็ล่วงหลับไปแล้ว ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่ยากอบแล้วแก่อัครสาวกทั้งหมด ครั้นหลังที่สุดพระองค์ทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้าด้วยผู้เป็นเสมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด
เราเป็นการอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์ สำหรับพระเจ้า ที่ทรงพระชน และวันนี้พระองค์เป็นวันที่เราจะระลึกถึงการ ฟื้นพระชนของพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาที่จะให้เราสรรเสริญที่จะให้เราข่าวประเสริฐของพระองค์สำเร็จและที่เราจะได้สรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรง นำเราในเช้าวันนี้ที่เราจะเข้าใจถึงความหมายของการเป็นขึ้นมาของพระองค์ว่าสำคัญกับเรายังไงขอพระองค์เมตตาเราและอยู่กับเรา ทำงานในจิตใจของพวกเราทั้งหลายให้เราที่จะสรรเสริญยกย่องในพระนามของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน เราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงนะครับพระองค์ทรงอยู่ในโลกนี้อีกสี่สิบวันนะครับที่จะสำแดงให้เราอัครสาวกและคนมากมายให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงฟื้นพระชนแล้วนะครับไม่ใช่แค่ฟื้นมาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแต่พระองค์ทรงอยู่ในโลกอีกสี่สิบวันเพื่อจะเป็นหลักฐานยืนยันให้คนทุกคนเห็นว่านี่เป็นพระเยซูคริสต์และเป็นพระเจ้าที่มีพระชนอยู่และเราเห็นถึงในกิจการที่หนึ่งบทที่สองถึงการที่พระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์หลังจากที่พระองค์ทรงฟื้นพระชนและพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจริงๆและทำให้เราคริสเตียนให้เรามั่นใจว่าเราเชื่อพระเจ้าที่มีพระชนอยู่ พี่น้องครับ การที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมานั้น มีความหมายยังไงสำหรับพวกเรา มีความหมายสำหรับพวกเรานะครับสามสิ่งในเช้าวันนี้ผมอยากให้พี่น้องดูนะครับสิ่งแรกนะครับการที่เป็นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์ของของพระเยซูคริสต์ เป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์กิจการบทที่ห้าครับกิจการบทที่ห้าข้อสามสิบ สามสิบเอ็ด การเป็นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์อย่างแรกก็คือเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าทรงยอมรับการไถ่บาปของเรา นี่คือเหตุผลแรกของการที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมาจากความตาย กิจการบทที่ห้าข้อสามสิบ
กิจการบทที่ห้าข้อที่สามสิบและสามสิบเอ็ด พระเยซูซึ่งท่านทั้งหลายได้ฆ่าเสียโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้นพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงบันดาลให้เป็นขึ้นมาใหม่ พระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ไว้ด้วยพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ให้เป็นเจ้าชายและองค์พระผู้ช่วยให้รอดเพื่อจะให้ชนชาติอิสราเอลกลับใจใหม่แล้วจะทรงโปรดยกความผิดบาปของเขา
แม่น เหตุผลแรกที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายนะครับและเป็นขึ้นมาใหม่ในเช้าวันนี้นะครับให้เราอย่างแรกความหมายแรกก็คือเพื่อจะยืนยันว่าพระเจ้าทรงยอมรับการไถ่บาปของเรา ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ฟื้นขึ้นมาในเช้าวันนี้พี่น้องครับการไถ่บาปของเราไม่สำเร็จ พระเจ้าจะไม่ยอมรับการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์ถ้าพระองค์ทรงตายแล้วก็ตายไปเลย แต่วันนี้ในเช้าวันนี้เราเห็นถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมา และพระองค์ทรงสำแดงความเป็นพระเจ้าของพระองค์และเหตุผลแรก เพื่อจะยืนยันว่าพระเจ้าทรงยอมรับการไถ่บาปของเรา ในข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ด้วยพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ให้เป็นเจ้าชาย องค์พระผู้ช่วยให้รอดเพื่อจะให้ชนชาติอิสราเอลได้กลับใจใหม่ และจะทรงยก บาป ยกความผิดบาปของเขาพี่น้องครับ การที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมา ทำให้พระเจ้ายอมรับว่าการไถ่สำเร็จแล้ว การไถ่สำเร็จแล้วพี่น้องครับสมัยก่อน คนยิวคนที่เดินกับพระเจ้าเขาจะต้องเอาเครื่องบูชามาถวายแด่พระเจ้า และแกะ การถวายแด่พระเจ้าแบบนั้นนะครับ เขาจะต้องถวายไปเรื่อยๆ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 ไม่มีวันสิ้นสุดแต่พระเยซูคริสต์เป็นแกะตัวสุดท้ายและเป็นแกะที่พระเจ้าทรงยอมรับ ว่านี่คือ การไถ่บาป นี่คือการไถ่บาปที่สำเร็จ ว่า เมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์และการฟื้นพระชนม์ของพระองค์นั้นแสดงออกถึงว่านี่คือการไถ่บาปที่สำเร็จแล้ว เราดูใน สองเปโตรบทที่สามครับสองเปโตรบทที่สาม สองเปโตรบทที่สาม เราดูข้อเก้าครับ
สองเปโตรบทที่สามข้อที่เก้านะครับในหน้าที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยพระองค์ไว้เพราะเห็นแก่เรามาช้านานไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยแต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่
พระเจ้าไม่ต้องการให้ใครตกนรก และ ในการที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมาเพื่อจะสำแดงให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงกระทำสำเร็จแล้วและเมื่อพระองค์ทรงกระทำสำเร็จแล้วพี่น้องครับพระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้ทุกคนที่จะกลับใจใหม่ รับเชื่อในพระองค์ในยอห์นบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดเราเห็นถึงสิ่งที่พระองค์ทรงรักเราและสิ่งที่พระองค์ทรง บอกให้กับมนุษย์ทุกคนว่าในข้อที่เก้าในบทที่สามข้อที่เก้าในหนึ่งเปสองเปโตรบทที่สามข้อที่เก้าบอกว่าเพราะพระองค์ทรงไม่ ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ เพราะเห็นแก่เราทั้งหลายมาช้านาน ไม่ประสงค์ที่จะ ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยแต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งหลายกลับใจใหม่พี่น้องครับ การไถ่บาปของพระเยซูคริสต์สำเร็จในวันนี้ และพระองค์ต้องการ ให้คน กลับใจใหม่ ที่จะรู้จักกับพระองค์ที่จะรับเชื่อในพระองค์พี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องเสมอว่า พระเยซูคริสต์ คริสเตียนเราไม่ใช่ศาสนา คริสเตียน ศาสนาหมายความว่าอะไรศาสนาคือคนที่เดินตามคนที่ตายแล้ว แต่แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ตายแล้วแต่พระองค์ฟื้นชีวิตแล้ว และทรงพระองค์ทรงพระชนอยู่ตอนนี้เราเชื่อในพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ พระเจ้าเที่ยงแท้และมีพระชนอยู่ และเราเป็นคริสเตียนที่เดินตามพระเยซูคริสต์ที่มีพระชนอยู่ และพี่น้องครับ ผมถึงบอกพี่น้องว่าคำว่าศาสนาเอาออกไปจากชีวิตของเรา ศาสนาหมายความว่าอะไรศาสนาหมายความว่าเราทำตามพิธีเราทำตามสิ่งที่เขากำหนดไว้กฎเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้แต่พี่น้องครับในเช้านี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว แต่เราดำเนินชีวิตตามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงรักเราและพระองค์ทรงไถ่บาปให้กับเรา เหตุผลแรก ของการฟื้นพระชนของพระองค์เพื่อจะยืนยัน ว่าพระเจ้าทรงยอมรับการไถ่ให้ของเรา อย่างที่สองเหตุผลที่สองของการฟื้นพระชนของพระเยซูคริสต์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า เหตุผลที่สองที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นพระชน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองครับ เหตุผลที่สองของการฟื้นพระชนของพระเยซูคริสต์ เหตุผลที่สองก็คือเพื่อเราจะฟื้นและมีชีวิตเหมือนกับพระองค์ เพื่อเราจะฟื้นและมีชีวิตเหมือนกับพระองค์หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบ ยี่สิบสองครับ
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบสอง แต่บัดนี้พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรก ในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้น เพราะว่าความตายได้อุบัติขึ้นเพราะมนุษย์คนหนึ่งเป็นเหตุฉันใด การเป็นขึ้นมาจากความตายก็ได้อุบัติขึ้นเพราะมนุษย์ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นเหตุฉันนั้น เพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดามฉันใด คนทั้งปวงก็จะกลับได้ชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้น
อืม พี่น้องครับสุดท้าย มนุษย์ทุกคนจะต้องตาย และสุดท้ายมนุษย์ทุกคนจะต้องฟื้น เราจะตายตอนไหนครับเราตายจากลมหายใจพอเราพอเราไม่มีลมหายใจเราตายจากโลกนี้ทุกคนจะต้องตายเพราะอาดามเพราะความบาปนะและสุดท้ายทุกคนจะต้องฟื้นในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาทุกคนจะต้องฟื้นและจิตวิญญาณของเราจะต้องกลับไปอยู่กับพระเจ้า และพี่น้องครับเวลาที่ทุกคนฟื้นในตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา เนื้อหนังของเราที่ถูกฝังไว้ คนที่ถูกเผาหรืออะไรก็ตามที่กลับคืนมาอีกครั้ง และพี่น้องครับเวลาที่เราฟื้นตอนนั้นบางคน นะบางคนจะเป็นนิรันดร์บางคนจะต้องถูกพิพากษา คริสเตียน เราจะถูกฟื้นขึ้นมาและรับชีวิตนิรันดร์และอยู่กับพระเจ้าเป็นนิจ เพราะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์และพระองค์เป็นผู้ไถ่ให้กับเราและพระเจ้ายอมรับถึงการฟื้นพระชนของพระองค์ แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า เขาฟื้นขึ้นมาเพื่อจะได้รับการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้า ว่าเขาจะต้องตกนรกตรงตรงไหน ว่าความบาปของเขามากขนาดไหนพี่น้องครับตอนนี้คนที่ตายไม่ว่าเชื่อพระเจ้าหรือยังไม่เชื่อพระเจ้ายังไม่ถูกพิพากษา แต่คนตายที่ไม่เชื่อพระเจ้าจะต้องตกนรก ไปรออยู่ในนรก แต่วันนั้นเขาจะต้องถูกเรียกขึ้นมาอีกและเขาจะต้องถูกพิพากษาทุกอย่างในชีวิตของเขา ทำไม เพื่อความรู้นะครับเพิ่มเติมทำไมพระเจ้าถึงยังไม่พิพากษาเขาตอนนี้ เพื่อ เพราะความบาปของเขายังไม่จบ บางคนตายไปแล้ว แต่ธุรกิจเบียร์ยังเดินต่อ ธุรกิจร้านเซเว่นยังเดินต่อขายเหล้าขายบุหรี่อยู่คนยังความบาปยังต่อเนื่องอยู่ บางคน ทำลายคนอื่น คนที่ คือเราเราเป็นมาเฟียหรืออะไรก็ตามเราทำลายลูกน้องเราก็ทำลายคนอื่นต่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับความบาปเหล่านี้ยังไม่สิ้นสุด ยังไม่สิ้นสุดและสำหรับคริสเตียน สมมุติ อาจารย์แจ็คฮอลเสียชีวิตไปแล้วแต่คนที่อาจารย์แจ็คฮอล train ไว้คนที่อาจารย์แจ็คฮอลนำจิตวิญญาณของเขาเขายังนำจิตวิญญาณต่อ เขายังรับใช้พระเจ้าและบำเหน็จเหล่านี้ของอาจารย์แจ็คฮอลยังดำเนินต่อไป ทำไมพระเจ้าถึงยังไม่พิพากษาตอนนี้ นะครับแต่การฟื้น ของสองกลุ่มที่แตกต่างกันสำหรับพวกเราเราฟื้นเพื่อจะรับชีวิตนิรันดร์ แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเขาจะฟื้นเพื่อเข้าสู่การพิพากษา พี่น้องครับ วันนั้น เราจะฟื้นขึ้นมากับพระเยซูคริสต์ เราดูยอห์นบทที่ห้าครับยอห์นบทที่ห้า เราจะฟื้นขึ้นมากับพระเยซูคริสต์ ยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ ยอห์นบทที่ห้า
ยอห์นบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่บรรดาผู้ที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพ จะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และจะได้ออกมา คนทั้งหลายที่ได้ประพฤติดีก็ฟื้นขึ้นสู่ชีวิตและคนทั้งหลายที่ได้ประพฤติชั่ว ก็ฟื้นขึ้นสู่การพิพากษา
อืม ในข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับในข้อยี่สิบเก้าบอกว่าผู้ที่ประพฤติดีไม่ได้ พระเจ้าไม่ได้พูดถึงคนที่ทำดีนะครับพระเจ้าพูดถึงคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้านะครับเขาชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าและเขาจะฟื้นขึ้นสู่ชีวิตนิรันดร์นะครับแต่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาจะเข้าสู่การพิพากษาอย่างที่ผมอธิบายพี่น้องเมื่อกี้ หลายคนเอาข้อนี้ไปบอกว่าโอ้คนที่ทำดีก็จะได้ไปสวรรค์พี่น้องไม่ใช่ เราไม่สามารถที่จะทำดีแล้วไปสวรรค์ด้วยตนเองได้ เราถึงเชื่อในพระเจ้า พระเยซูถึงต้องตายเพื่อเราและพระเยซูต้องฟื้น เพื่อจะให้พระเจ้ายอมรับถึงการไถ่บาปของพระองค์ และตอนนี้เหตุผลที่สองคือการฟื้นของพระเยซูคริสต์ทำให้เราฟื้นและมีชีวิตเหมือนกับพระองค์อีกครั้ง พี่น้องครับในวันสุดท้าย เราจะต้องฟื้นขึ้นมาคริสเตียนทำไมเราฝังรู้ไหมครับ หลายคนบอกเขาพาฝังก็ฝังพี่น้องอย่าเป็นแบบนั้น อย่าเป็นคริสเตียนแบบนั้น คริสเตียนต้องมีความเข้าใจ เป็นคริสเตียนที่ฉลาดที่มีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า การที่เราฝังเพราะเรารอวันพิพากษาของพระเจ้า เรารู้ว่าวันนั้นเราจะต้องกลับคืนมาอีกครั้ง เราถึงฝัง ไม่ใช่โอ้คริสเตียนฝังคนนั้นศาสนานั้นเผาไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ว่าเราจะฝังหรือเผาพี่น้องครับ ไม่มีอะไรที่หยุดกั้นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่จะกลับคืนมาได้ หรือฟื้นขึ้นมาอีกคนนั้นได้ ซึ่งแต่สำหรับคริสเตียนเราเชื่อว่าเราฝังเพราะว่าเรารอคอยวันของพระเจ้า ที่จะกลับมารับเราอีกครั้ง และร่างกายของเรากับจิตวิญญาณของเราจะกลับคืนมาอีกครั้งและ พระเจ้าจะเปลี่ยน เนื้อหนังของเรากลายเป็นกายทิพย์ ที่พิเศษ และเราจะอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ ซึ่งนั่นคือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์และการฟื้นขึ้นมาของพระองค์นะครับที่ที่ทำให้เรานั้น มีชีวิตอีกครั้ง เราได้รับความรอดเพราะพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และพี่น้องครับเรามีชีวิตอีกครั้ง กับพระองค์ เหตุผลสุดท้ายเหตุผลที่สาม ที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นในวันนี้ฮีบรูบทที่สี่ครับฮีบรูบทที่สี่ ฮีบรูบทที่สี่ ฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบหกครับ
ฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสามถึงสิบหก ไม่มีสิ่งเนรมิตสร้างใดๆที่ไม่ได้ปรากฏในสายพระเนตรของพระองค์แต่สิ่งสารพัดก็เปลือยเปล่าและปรากฏแจ้งต่อพระพักตร์พระเนตรของพระองค์ผู้ซึ่งเราต้องเกี่ยวข้องด้วย เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ที่ผ่านฟ้าสวรรค์ไปแล้ว คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายมั่นคงในการยอมรับของเราไว้เพราะว่า เราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถเห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่ได้ทรงถูกทดลองเหมือนอย่างเราทุกประการ ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับความเมตตาและจะได้รับและจะได้พบพระคุณ ที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ
เมน เหตุผลที่สามที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมา และมีชีวิต เหตุผลที่สามเพื่อเรา เพื่อเราจะอ้อนวอนอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ พระองค์ทรงมีชีวิตเพื่อเราจะอ้อนวอนทูลขอต่อพระองค์ และพระองค์สามารถที่จะตอบเราได้ นี่คือเหตุผลที่สามที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมาในข้อสิบสามถึงข้อสิบหกเราเห็นถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงเผชิญพระองค์ไม่ใช่ปุโรหิตที่ไม่ได้เผชิญอะไรเลยไม่เข้าใจอะไรเลยแต่พระองค์ทรงเผชิญกับการทดลองข้อสิบห้าและเผชิญกับความบาปเหล่านั้นนะครับข้อสิบหกเหตุฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าที่จะเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ หมายความว่าอะไรครับเข้ามาที่จะทูลต่อพระองค์ ขอจากพระองค์ขอความเมตตาจากพระองค์และพี่น้องครับพระองค์จะทรงประทานสิ่งเหล่านั้นให้แก่เรา เหตุผลที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาเหตุผลที่สาม เพื่อจะมีชีวิตและให้เราที่อธิษฐานต่อพระองค์ และเพื่อพระองค์จะตอบกับเรา ถ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าที่ไม่มีชีวิตใครจะตอบกับเรา ไม่มี ใครจะช่วยเราได้ไม่มี แต่พระเจ้าของเรามีชีวิต และทรงพระชนอยู่ เราสามารถพูดกับพระองค์และพระองค์ตอบกับเรา พระองค์สามารถช่วยเราพี่น้องครับ ในเช้าวันนี้ ทำไมวันนี้เป็นวันที่พิเศษ ทำไมเช้าวันนี้เราร้องเพลงเราสรรเสริญพระเจ้าเรายกย่องถึงการที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมา เพราะพระองค์ทรงเมตตาเราเพราะพระคุณนั้นใหญ่หลวงของพระองค์ที่แสดงต่อเราทั้งหลายและรักเราอย่างมากมาย พี่น้องครับ สามเหตุผล ที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมาในเช้าวันนี้เหตุผลแรก เหตุผลแรก นะครับเพื่อ ให้พระเจ้ายอมรับการไถ่บาปของเรา เหตุผลที่สอง เพื่อเราจะฟื้นขึ้นและมีชีวิตอยู่กับพระองค์ เหตุผลที่สามเพื่อเราจะอธิษฐานและทูลขอต่อพระองค์ได้ พี่น้องครับ สามเหตุผลนี้ ที่พระเจ้าให้พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมา และถ้าพระองค์ไม่ฟื้นขึ้นมาพี่น้องครับ เราไม่ต่างกับศาสนา เราไม่จำเป็นต้องมาเชื่อพระเจ้า เราอยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้ดีครับแต่ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเท่ากันหมดทุกศาสนาเท่ากันหมด แต่ที่เราไม่เหมือนเขา เพราะเราไม่ได้เป็นศาสนา เราเชื่อพระเจ้าที่มีชีวิตและมีพระชนอยู่ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ให้เราที่จะสรรเสริญพระเจ้า ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า และเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำและรักเรา ว่าพระองค์ทรงรักเราขนาดไหน และพี่น้องครับ พี่น้องอธิษฐานต่อพระองค์ไหม พร้อมทูลต่อพระองค์ไหม เรามีพระเจ้าที่มีชีวิตนะ ไม่ใช่พระเจ้าที่ตายแล้ว มีปัญหาทูลครับ พระเจ้าเข้าใจเรา พระเจ้าทรงเผชิญทุกสิ่งที่เราเผชิญพระเจ้ารู้ถึงความอ่อนแอของเรา และพี่น้องครับ ให้เราทูลต่อพระองค์ ให้เราทูลต่อพระองค์ข้อสิบหกบอกว่าเหตุฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าครับ ให้เรามีใจกล้าที่จะเข้าหาพระองค์ พระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้พบพระคุณ ที่ จะช่วยเราในขณะที่เราต้องการ พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่ น่ากลัว แต่เป็นพระเจ้าที่น่ารัก ที่รักเรา ที่ เมตตาเรา นะครับ ถ้าพี่น้อง กระทำบาป ถ้าพี่น้องไม่ได้เดินอยู่กับพระเจ้าอย่างสิ่งที่เราควรที่จะเดิน แต่ถ้าพี่น้องกล้าที่จะเข้าไปหาพระคุณของพระองค์ กล้าเข้าไปหาพระเมตตาของพระองค์ พระองค์จะช่วยเรา พระองค์จะเมตตาเราและพระองค์จะฟังเรา เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ หวังว่าการฟื้นพระชนของพระเยซูคริสต์ เป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าในชีวิตของเรา ถ้าพระองค์ไม่ฟื้นพระชนพี่น้องครับ การไถ่บาปก็ไม่สำเร็จ เราก็จะตายและเราจะไม่มีวันฟื้น เราก็จะไม่มีชีวิต เหตุผลที่สาม และเราก็จะนมัสการพระเจ้าที่ตาย ไม่ใช่พระเจ้าที่มีชีวิตและได้ยินและสามารถตอบเราได้ ขอพี่น้องที่จะ เข้าใจในเช้าวันนี้ และหวังว่า ในการนมัสการในวันนี้ที่จะหนุนใจเรา ที่จะเสริมกำลังเรา ที่เราจะออกไปก้าวออกไป และเดินและเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ว่าพระเจ้าของเราพระชนอยู่ และมีชีวิตสามารถทูลต่อพระองค์ได้พระองค์สามารถตอบเราได้ ให้เรามีการอธิษฐานครับ